ตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงเย็นของวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ซึ่งเป็นวันนี้ได้มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนอีกแล้วนะครับ ต่ออีกหนึ่งวัน จากเหตุการณ์พายุฤดูร้อนได้เข้ามาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบน สำหรับใครที่ไม่ชอบอากาศฝนตกก็ต้องทำใจครับ เพราะปริมาณของฝนตกฟ้าคะนองจากพายุฤดูร้อนในรอบนี้จะตกต่อเนื่องอีก สาม วันครับ ก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมสภาพอากาศบริเวณทางประเทศไทยตอนบนนะครับ บริเวณทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ มีพายุฤดูร้อนเข้า ในขณะที่กระแสของลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้เหนี่ยวนำปริมาณความชื้นครับ จากทางอ่าวไทย และทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุม จึงทำให้พื้นที่บริเวณทางประเทศไทยทางตอนบนนะครับ ปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ จากนั้นบริเวณทางภาคใต้เริ่มมีสัญญาณปริมาณของฝนดีงามเริ่มกลับมาครับ จากอิทธิพลของกระแสลมชั้นมรสุม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้เป็นต้นไป ถึงช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม มรสุมตะวันออกและมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ ที่เหนี่ยวนำพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน จะมีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นบริเวณทางภาคใต้ โดยเฉพาะในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ สภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยตั้งแต่วันนี้จนถึงช่วงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมจะเป็นเช่นไร จังหวัดใดบ้างที่ต้องคอยจับตาและเฝ้าระวัง ทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับสิทธิคนจนคลิปนี้ครับ
ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ
เอาละครับ ท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ ประจำช่วงบ่ายของวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ เรามาตรวจเช็คนะครับ สภาพอากาศตามเรดาร์ตรวจจับปริมาณของฝนนะครับ เริ่มมีการก่อตัวในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ จะอยู่แถวบริเวณทางอีสานตอนกลางอีกแล้วนะครับ โดยแอดมินจะเริ่มไล่มาตั้งแต่ทางตอนบนนะครับ แถวจังหวัดบึงกาฬ สกลนครนะครับ ไล่มาทางขอนแก่น แถวชัยภูมิ มหาสารคาม กาฬสินธุ์ แล้วก็นครราชสีมานะครับ จะค่อยๆไล่ลงมาถึงบริเวณทางภาคกลางนะครับ แถวทางพระนครศรีอยุธยาหรือว่าวงเวียนสระแก้วลพบุรีก็เริ่มมีการก่อตัวนะครับ รวมถึง บริเวณแถวทางปากช่องมวกเหล็กวังม่วงนะครับจากนั้นพอเราเคลื่อนดูลงมาเส้นทางของฝนนะครับก็มีการก่อตัวครับแถวอ่างทองค่อยๆไล่ลงมาครับแถวสุพรรณบุรีแถวอู่ทองสองพี่น้องกำแพงแสนแถวบริเวณจอมบึงสวนพึ่งนะครับของจังหวัดราชบุรีนะครับก็เริ่มมีการก่อตัวบริเวณทางภาคตะวันออกนะครับปริมาณของฝนเนี่ยตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็เพิ่งเริ่มหยุดไปเมื่อช่วงเช้าของวันนี้แล้วก็เริ่มมีการก่อตัวใหม่อีกแล้วตั้งแต่ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆของวันนี้นะครับแถวทางปลวกแดงแถวชุมแสงนะครับแถวแกลงของจังหวัดระยองนะครับก็อิทธิพลนะครับจากกระแสของลมใต้ที่หอบนำปริมาณความชื้นจากทางอ่าวไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมในโซนของทางบริเวณประเทศไทยทางตอนบนนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางภาคอีสานภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณทางภาคกลางในช่วงนี้สำหรับบริเวณทางภาคเหนือลักษณะสภาพอากาศในวันนี้แอดมินต้องขออนุญาตออกตัวก่อนนะครับต้องกราบขออภัยที่ต้องรายงานสภาพอากาศตามความเป็นจริงนะครับมาดูในเรื่องของกระแสลมบนชั้นบรรยากาศระดับยอดเมฆนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ บริเวณทางภาคเหนือในวันนี้จะอิทธิพลของกระแสลมฝั่งตะวันตกที่เคลื่อนไหลผ่านมาบริเวณทางประเทศเมียนมาและเข้ามาปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือในวันนี้ด้วยกำลังแรงลมวันนี้ค่อนข้างแรงอยู่นะครับในช่วงตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเนี่ยก็วัดได้ที่ประมาณหกสิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่พอในช่วงเย็นๆพอเราเคลื่อนไปดูต่อนะครับสภาพอากาศกระแสลมบนบริเวณทางภาคเหนือจะเริ่มค่อยๆอ่อนกำลังลงตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำแล้วก็ดึกนะครับก็เริ่มมีแนวโน้มอ่อนกำลังลงจากมีกำลังแรงจะเหลือกำลังปานกลางนะครับในช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้ในขณะที่บริเวณทางประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนแล้วก็บริเวณทางภาคกลางตอนบนมีกระแสของลมบนนะครับระดับปานกลางถึงค่อนข้างแรงในบางช่วงเวลานะครับซึ่งในขณะที่บริเวณทางภาคใต้กระแสของลมบนมีสภาวะเป็นปกติจากนั้นเมื่อเราทำการมาเช็คกระแสของลมชั้นมรสุมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมซึ่งก็คือวันนี้เป็นต้นไปมรสุมตะวันออกและมรสุมตะวันออกเฉียงใต้จะมีกำลังเล็กน้อยถึงปานกลางพัดหอบนำปริมาณความชื้นจากทางทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมทางอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจากปัจจัยควบคุมสภาพอากาศต่างๆก็จะส่งอิทธิพลกับลักษณะสภาพอากาศบริเวณทางภาคใต้ตั้งแต่ช่วงบ่ายเย็นค่ำของวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมเป็นต้นไป โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ และจะเริ่มเป็นฝนลักษณะตกกระจายตัวนะครับ ครอบคลุมอาจจะเป็นส่วนน้อยอยู่นะครับ แต่ตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า แนวโน้มปริมาณของฝนทางภาคใต้จะเพิ่มขึ้นนะครับ ลักษณะสภาพอากาศบริเวณทางภาคใต้ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช จังหวัดตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จากนั้นเรามาเช็คสภาพอากาศบริเวณทางภาคเหนือนะครับ ลักษณะสภาพอากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่ช่วงบ่ายเย็นค่ำของวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ บริเวณทางภาคเหนือจะมีอากาศร้อนกับจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวันเนื่องจากว่ามีความกดอากาศต่ำหรือปริมาณของความร้อนเข้ามาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทย จึงก่อให้เกิดมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ เนื่องจากว่าพอตกในช่วงเช้าของทุกๆวันในช่วงนี้จะมีมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมแถวบริเวณทางประเทศเวียดนามตอนบน แล้วก็ทางประเทศลาวตอนบนนะครับ ส่งผลทำให้ลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยช่วงนี้เริ่มมีการแปรปรวนหรือก็คือพายุฤดูร้อนนั่นเองนะครับ ส่วนมากบริเวณจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และทางเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าบริเวณทางภาคอีสานในช่วงตอนกลางวันถึงช่วงบ่ายจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นเนื่องจากว่าความกดอากาศต่ำจะปกคลุมบริเวณทางประเทศไทย ในขณะที่ในช่วงเช้ามืดถึงเช้าของทุกๆวันสภาพอากาศจะคล้ายคลึงกับบริเวณทางภาคเหนือเนื่องจากว่ามีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางเวียดนาม ลาว และในบางช่วงเช้าก็เข้ามาปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน แล้วก็บริเวณทางภาคเหนือ ส่งผลทำให้เกิดแนวปะทะอากาศหรือเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ในขณะที่กระแสของลมบนชั้นบรรยากาศระดับยอดเมฆพัดปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือ จึงทำให้บริเวณทางภาคเหนือในบางพื้นที่ปริมาณของฝนหาย แต่ในบางพื้นที่มีปริมาณของฝน ในขณะที่บริเวณทางภาคอีสานนะครับโดนผลกระทบแค่บริเวณทางตอนบน เช่น บริเวณจังหวัดหนองคายหรือว่าบึงกาฬเท่านั้นนะครับ ส่งผลทำให้สภาพอากาศนะครับ ฝนฟ้าคะนองวันนี้ร้อยละหกสิบของพื้นที่ พื้นที่เสี่ยงส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา บริเวณทางภาคกลางจะมีอากาศร้อน แล้วก็จะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวัน โดยฝนฟ้าคะนองวันนี้คาดการณ์ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และพระนครศรีอยุธยา ลมใต้นะครับ ช่วงนี้ปริมาณความชื้นมาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาเช็คสภาพอากาศบริเวณทางภาคตะวันออกนะครับ ในช่วงตอนกลางวันถึงช่วงบ่ายจะมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อน จะทำให้เกิดฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ในช่วงกลางวันถึงช่วงบ่าย ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณทางกรุงเทพมหานคร แล้วก็ตามโซนปริมณฑลวันนี้สภาพอากาศจะค่อนข้างร้อน โดยเฉพาะในช่วงตอนกลางวันถึงช่วงบ่ายนะครับ เนื่องจากว่าเริ่มเกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นนะครับ แนวปะทะอากาศเริ่มเคลื่อนตัวลงมาจากเมื่อวานนี้ แล้วก็จะทำให้มีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ในช่วงตอนกลางวันนะครับ โดยฝนฟ้าคะนองวันนี้คาดการณ์ร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ปริมาณของความชื้นยังคงมากับกระแสลมใต้นะครับ ที่ปกคลุมอยู่ทางโซนกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลในช่วงนี้กระแสของลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นแอดมินขออนุญาตเล่นโมเดลอย่างไวนะครับ ตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด จนถึงช่วงวันที่ สามสิบ มีนาคม เนื่องจากว่าบริเวณทางประเทศไทยจะมีปริมาณของความร้อนหรือก็คือความกดอากาศต่ำจะเข้ามาปกคลุม ตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงช่วงบ่ายนะครับ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าว จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด แล้วก็จะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในช่วงกลางวันถึงช่วงบ่าย ในขณะที่กระแสของลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมบริเวณทางภาคอีสานตอนล่าง บริเวณทางภาคกลางตอนล่าง บริเวณทางภาคตะวันออก และบริเวณทางภาคใต้ตอนบน จึงทำให้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าว ยังคงสามารถมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ในขณะที่พอเรามาเช็คในเรื่องของความเย็นตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด จนถึงช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ก็คือตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด จนถึงช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในเรื่องของความเย็น สเกลที่เป็นสีน้ำตาลแทนค่าปริมาณของความเย็น ด้วยกำลังที่ค่อนข้างอ่อน เน้นย้ำด้วยกำลังที่ค่อนข้างอ่อน จะปกคลุมทางประเทศไทยนะครับ ในช่วงเช้ามืดถึงเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด จนถึงช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้น จากนั้นครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายน ปริมาณของความเย็นที่ปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนด้วยกำลังอ่อนจะหายไปแล้วนะครับ ฉะนั้นหมายความว่าสภาพอากาศในประเทศไทยตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษาเลย จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศเริ่มส่งสัญญาณจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วครับ ยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์โดยเฉพาะในช่วงนี้มีพายุฤดูร้อนครับปกคลุมโดยเฉพาะบริเวณทางภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก บริเวณทางภาคเหนือตอนล่าง แล้วก็บริเวณทางภาคใต้ปริมาณของฝน มีแนวโน้มจะเริ่มกลับมาตั้งแต่วันนี้ ปริมาณของฝนดีงามในช่วง ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับ หากว่าแบบจำลองมีการอัปเดตใหม่หรือสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลง แอดมินก็จะนำข้อมูลนี้มาแจ้งเตือนให้เป็นระยะระยะนะครับ เพื่อท่านผู้ชมจะได้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจต่อไปนะครับ หากว่าท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งและกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ
เธออยู่ไหน ตอนนี้เธอทำอะไร รู้ไหมฉันคิดถึงใคร ในใจมีแค่เธอ ความคิดถึง